เมืองสองแห่งที่วางแผนไว้ริมฝั่งแม่น้ำโขงก็เป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เช่นกันเช่นเดียวกันกับภูเขาทั้งหมด แสดงถึงการพัฒนาตั้งแต่ศตวรรษที่ห้าถึงศตวรรษที่สิบห้า ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับจักรวรรดิเขมร กลุ่มปราสาทหินวัดภูเป็นหลักฐานที่โดดเด่นถึงวัฒนธรรมของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อจักรวรรดิเขมร ซึ่งครอบงำภูมิภาคนี้ในศตวรรษที่ สิบ ถึง สิบสี่ หลักเกณฑ์ที่สี่ กลุ่มวัดภูเป็นตัวอย่างที่โดดเด่นของการผสมผสานภูมิทัศน์ลักษณะที่มีความสำคัญทางจิตวิญญาณอันยิ่งใหญ่ เข้ากับสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติ